ก็จีนเดี๋ยวรอ firm อีกที จริงๆมีเยอะฮะ มันค่อยๆหายไปทีนิดที
ใช่ก็ อ๋อ
มันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อน
มีแฟนคลับญี่ปุ่นอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ตรงนี้นะ ไปเนาะ ไปเนาะห้าสี่สามสองอ่ะพี่ก้าวก้าวครับกับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันเกิดในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างเอ่ยครับ
ครับผมมีความสุขมากๆครับ วันนี้ก็มาเป็นวันเก็บโปรเจกต์ของผมฮะว่าก็มาแกลเลอรี่ที่ช่องสามครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆ จริงๆ พี่ๆน้องๆแฟนคลับผมก็จัดแกลเลอรี่หรือว่าจัดโปรเจกต์วันเกิดให้ผมทุกปีฮะ ครับ
อย่างภาพที่เลือกมาโหมันมีความ
มันมีความพิเศษก็คือ อย่างรูปนี้ฮะมันก็เป็นรูปตอนที่ผมไปถ่ายละครที่สวิตฮะแล้วก็ตามอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ครับ
อันนี้ก้าวเป็นคนเลือกเองทั้งหมด
ก็พี่ๆเป็นคนช่วยกันเลือกให้อะไรฮะใช่ครับมีมีบางรูปที่ผมเลือกเองด้วย
เลือกยากไหมดูแล้วโอ้มันว้าวหมดเลยอ่ะ
โอ้ได้ผมเลือกผมเป็นคนเลือกรูปยากมากๆให้ผมเลือกเนี่ย
เออ เออ
ผมเลือกไม่ถูกฮะ
เออ
ผมต้องให้พี่ๆน้องๆช่วยเลือก
เอออย่างพอเห็นแล้วมันจัดออกมาแล้วมันสวยมันว้าวขนาดนี้เรา
มันสวยมากๆมันสวยมากๆจริงๆจัดสวยทุกปีเลยฮะถ้าไปย้อนดูเนี่ย
เนาะ
สวยสวยขึ้นทุกๆปีเลยฮะ
เอออย่างปีนี้ก็คือแน่นอนเก้าก็คืออายุยี่สิบเก้าแล้วป่ะ
ครับ ยี่สิบเก้าแล้วโอ้โหพี่ย้ำจังเลยเนี่ยเมื่อกี้ก่อน
เออยี่สิบเก้า
เมื่อกี้ก่อนสัมภาษณ์ก็ย้ำแล้วนะ
ไม่ก็จะถามว่า มันโตขึ้นอะไรขึ้นมันเออ
อ๋อโตขึ้นครับผมโอเคฮะก็โตขึ้นแหละฮะก็จริงๆก็อยากหยุดไว้แค่ยี่สิบเก้าเนี่ยแหละไม่ไม่กล้าไม่กล้าแตะเลขสามเลย
เนาะ ไม่ เออ
ต้องถามพี่ๆว่าตอนแตะเลขสามแรกๆอะรู้สึกไงฮะ
แก่
อ๋อ
มันก็ไปตามวัยเราเติบโตไปตามวัยก้าวสำหรับเรามันคิดว่าเติบโตไปตามวัยที่มันจะเข้าเลขสามเป็นไงบ้างครับ
ได้ฮะ ใช่ครับก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตอยู่แล้วครับผมคิดว่ามันมันเป็นเรื่องที่แบบว่า ชิวๆฮะสำหรับผมเข้าใจได้
เออ
ยิ่งโตเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นยิ่งมีอะไรที่ ดีมากขึ้นกว่าเดิม
อืมอย่างอย่างแบบตัวโปรเจกต์เองก็จะมีแบบหลายๆต่างประเทศมีที่ญี่ปุ่นมีอะไรด้วยเก้า
ใช่ใช่ใช่ครับก็มีหลายประเทศเลยฮะทั้งเกาหลีญี่ปุ่นจีนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเก็บโปรเจกต์อย่างล่าสุดก็ปีที่แล้วก็มีโอกาสได้ไปเก็บที่ญี่ปุ่นมา
ครับ
อะไรเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนั้นไปแฟนมีตที่ที่ญี่ปุ่นด้วย
เออ
ครับ
อย่างอย่างปีนี้มีด้วยไหมครับหรือว่าเรายัง
ปีนี้มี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 เหมือนเดิมทุกประเทศเลยครับครับผม
มีด้วยครับ นอกจากญี่ปุ่นแล้วมีที่อื่นไหม
นอกจากที่ญี่ปุ่นก็บางทีก็เห็นโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยก็มีด้วยเดี๋ยวผมก็ถ้าไม่ถ้าไม่มีโอกาสได้ไปผมก็จะเข้าไปส่องตามแท็กทวิตเตอร์ของผมอยู่แล้วฮะ ครับ
อย่างวันนี้มีของที่ระลึกเก้าก็แบบอุโลโก้เนาะออกแบบเองทำไมต้องเป็น
ใช่
น้องมงน้องแมวอะไรครับ
ก็เป็นคนชอบแมวฮะก็ พี่ๆน้องๆก็จะเอาเป็นเอาอีโมจิแมวอะไรเงี้ยเป็นตัวแทนผมแล้วก็ผมชอบเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยก็จะมีแมวสะพายกีตาร์อะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็ออกแบบเองอะไร
ออกแบบเองครับนั่งวาดเองฮะ
โอ
ค้รับ
ไออันนี้ทำแบบว่ามีจัดจำหน่ายหรือไปเพื่อการกุศลหรืออะไรอย่างนี้ก็
ก็อาจจะเป็นของที่ระลึกให้พี่ๆน้องๆแฟนๆฮะ ใช่ครับผม
ปีนี้ก็คือ happy มีแบบครอบครัวหรืออะไรเริ่มอวยพรหรือใครเริ่มอวย
happy ดีมากๆเลยฮะจริงๆวันนี้ก็มี
ครับ
พี่คิงโทรมาอวยพรด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆคนแรกเลยพี่คิงโทรมาตกใจมากๆเลยตั้งแต่ก่อนออกมาเก็บโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกรู้สึกขอบคุณมากครับรู้สึกขอบคุณที่ได้ร่วมงานกับพี่คิงแล้วก็พี่คิงเนี่ยมาอวยพรให้เป็นคนแรกเลยปีนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
เออ อย่างปีนี้จะมีของขวัญอะไรพิเศษให้ตัวเองไหมครับเราเพิ่งทำงานมา
ผมเป็นคนเรียบๆง่ายๆที่แบบว่าวันเกิดไม่ค่อยจัด เต็มที่ก็แบบว่าไปกินข้าวกับพ่อคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยซื้อของขวัญให้ตัวเองก็ แทบนับครั้งได้เลยแล้วก็ไม่มีแต่ปีนี้พิเศษหน่อยที่ว่าผมจะวันเกิดผมผมจะซื้อของขวัญให้คุณแม่ครับให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อที่ดิน
อ๋อซื้อที่ดิน
ใช่ใช่
ขนาดเท่าไหร่กี่ไร่อะไรไงครับเก้า
ก็เป็นบริเวณแถวบ้านแหละอาจจะขยายเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากก็แต่ก็อยากให้มอบให้ที่พ่อคุณพ่อคุณแม่ฮะ
อันนี้ตั้งใจขยายจะทำบ้าน
ตั้งใจครับตั้งใจตั้งใจตั้งใจให้เป็นแบบว่าช่วงวันเกิดนี้เลยฮะ ครับผม
มูลค่ามันแบบเยอะไหมครับตอนนี้มัน
มูลค่าเยอะเหรอฮะ
เจ็บหนักเออเยอะเยอะไหมเจ็บหนักไหม
สำหรับผมตอนนี้มันก็ยังเยอะอยู่นะใช่แต่ก็พยายามพยายามจะกัดฟันซื้อฮะ
ครับ คือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่ซื้อให้แบบครอบครัวเลยอะไร
ครับ ใช่น่าจะชิ้นใหญ่สุดเลยตั้งแต่ทำงานมา ครับผม
อ่ะมา เออซื้อมากี่รอบแล้วอ่ะ
บอกไม่ได้ฮะ
อ๋อ หลายรอบแล้วใช่ไหม
ก็ก็เรื่อยๆฮะตะเวนเก็บไปเรื่อยๆอะไรฮะ
จะจะขึ้นแท่นเป็นอะไรเจ้าพ่อด้านอสังหาที่ดินหรืออะไรอย่างนี้เหรอครับหรือว่าเราเรามี
โหขนาดนั้นเลยฮะ
เรามีแผนไว้ขนาดนั้นไหม
เรามีแผนแผนแค่ว่าจะซื้อเก็บไว้เพราะว่ามันเป็นโอกาสหรือว่าอะไรมันเป็นจังหวะที่แบบว่า คนคนคนเขามาเสนอให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นตามโอกาสดีกว่าแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยที่ดินนี้ในอนาคตมันอาจจะมีประโยชน์หรือว่าอะไรเราก็เก็บไว้เรามีกำลังเราก็พอซื้อไว้ก็ได้อะไรเรามีกำลังเราก็พอซื้อไว้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
นอกจากที่แล้วจะมีคิดอะไรซื้ออะไรอีกไหมหรือว่า
พอดีผมเป็นคนชอบสะสมของผู้ชายส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็เวลาทำงานหรือได้เงินมาก็อยากจะซื้อนาฬิกาเก็บไว้อะไรเงี้ยเพราะผมคิดว่า สำหรับผมนาฬิกามันเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วก็สามารถต่อยอดได้ในอนาคต
ตอนนี้มีกี่เรือนอะไรประมาณไหนแล้วลูก
นิดเดียวเองฮะสองสามเดือนเอง
โอ้แต่ก็คือแต่ละเรือนก็ถูกหมดเลยเพื่อเพื่อซื้อเป็นแบบว่าต่อยอดเป็นแบบเพิ่มมูลค่าได้เนาะ
ครับ ครับผม
เออเอามาถึงละครหน่อยดวงใจเทวพรหมคือถ่ายจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายคนแบบอยากดูอะไรอย่างงี้ก้าว
ครับ ก็ยังไงก็ฝากดวงใจเทวพรหมไว้หน่อยนะครับเร็วๆนี้เราก็ใกล้จะได้ดูกันแล้วไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีนี้ก็น่าจะเริ่ม on air ได้แล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมทแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมีการไปพาน้องๆทุกคนไปสัมภาษณ์แล้วไปถ่ายนู่นถ่ายนี่เราก็จะได้เห็น teaser หรือว่าเห็นการโปรโมทเนี้ยมาก่อนละครแน่นอนก็ยังไงอยากจะฝากถึง พี่ๆน้องๆที่รอละครเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะว่า พี่น้องทุกคนแล้วก็ผู้จัดทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันมากๆครับยังไงก็อยากฝากด้วย
กับ ครับกับบทของเราหม่อมหลวงรู้เรื่องยังไงบ้าง
บทของผมนะฮะหม่อมหลวงสรุตนะฮะเล่นกับน้องพีพีครับครับผมก็ เอาจริงก็รู้สึกเขินๆอยู่นะเพราะว่าน้องพีพีกับผมเนี่ยเป็นคนที่ energy ค่อนข้างต่างกันนิดนึงน้องก็จะเป็นคนที่แบบว่า alert หรือว่าอะไรเงี้ยมันแล้วผมเป็นคน monotone พอแบบว่าเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็ มันก็เป็นส่วนต่างที่ลงตัวอยู่นะเอาเอาจริงๆฮะก็พยายามจูนกันฮะมันทำให้บรรยากาศในกองหรืออะไรมันดีมากขึ้น
เรื่องนี้ได้บินไปถ่ายทำต่างประเทศอะไรด้วยวิวคนอยากอยากเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เก้าเนาะ
ใช่ดี ดีใจมากๆครับ แต่แต่ยังไม่อยาก spoil ครับเพราะว่าทางทางพี่คิงผู้จัดเราก็อยากให้เป็นไฮไลท์ของเรื่องด้วยอะไรเงี้ยอยากจะบอกว่า ทุกซีนเนี่ยตั้งใจทำมากๆครับ
ได้เจอกับพ่อโป๊ปเนาะในเรื่องเล่นเป็นพ่อลูกกัน
ครับผมอ๋อพี่โป๊ปไม่ได้มาเล่นฮะ
อ๋อ
ไม่ได้มาเล่นฮะ
แต่ว่า
เป็นพี่บิ๊กสลุนมาเล่นแทนครับ
อ๋อคือคือเปลี่ยนตัวหรือว่าตอนตั้งแต่นี้เลยหรือยังไง
ครับ อะไรนะฮะ
คือคือเปลี่ยนเป็นอะไรเลยเหรอเก้า หรือว่ามันมีการตั้งแต่ตอนนี้
อันนี้อาจไม่ไม่ทราบนะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับผมก็ อาจจะเป็นเรื่องของคิวแหละฮะ
เออ
ใช่
เออ
ครับ
อ่ะก็หลายคนดูคาดหวังกระแสอะไรไหมครับกับเรื่องนี้หลายคนแบบเออรอชมเพราะว่ามีทั้งก้าวมีทั้งพี่กาวพี่โอครับเยอะมากครับ
ใช่ มีน้องๆนักแสดงหน้าใหม่ทุกคนเลยก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับบอกว่าบอกเลยว่าละครเรื่องนี้สมกับการรอคอยแน่นอนฮะ
ครับ
ครับ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่บ้างครับ
จะได้ชมกันประมาณปลายปีหรือต้นปีนี่แหละฮะ แต่เดี๋ยวเราก็จะได้เห็น teaser หรือการโปรโมทอะไรมากขึ้นฮะ
เออ
ครับ
อ่ะให้ก้าวฝากเพราะว่าแฟนคลับก็ฝากผลงานของก้าวเหมือนกัน
ก็ปีนี้นะฮะก็ ไม่ได้อยากจะอ้อนอะไรมากหรอกครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รักแล้วก็เอ็นดูผมมาตลอดก็ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างถ้ามีอะไรที่ผมจะตอบแทนได้ก็คงเป็นการตั้งใจในการทำงานนะแล้วก็อยากจะอวยพรกลับไปให้ทุกคนด้วยนะครับมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สุขสมหวังครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณเก้านพเก้าครับขอบคุณครับเดี๋ยว insert เดี๋ยวน้อง
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมากครับ
insert อีกรอบนะ Happy Birthday นะ Happy Birthday ล่วงหน้าหนึ่งวัน
ขอบคุณมากฮะ โอ้โหตื่นเต้นมากไม่เคยยี่สิบเก้ามาก่อนเลย
ตื่นเต้น เก้าเดี๋ยวเก้าสามสิบเก้าตื่นเต้นกว่านี้อีก
โอเค
เออ มีเธอเก้าเก้าสาม เก้าสอง
ครับ
ได้เลยเสิร์ฟได้เลย ห้องไหนเรียกได้เลยนะให้น้องก้าวมองได้เลยนะจ๊ะ เออ พี่ก้าวผอมลงไหมอ่ะ ผอมลงปะ
กินได้น้อยช่วงเนี้ย
หรอ
กินแต่ของต้ม
โอ้โห ต้มอะไร ไม่ใช่เธอชอบกินพวกหมูกระทะหมูอะไรไม่ใช่หรอ กินแต่ของต้ม
อ๋อจัดฟันอยู่ฮะกินได้แต่ของต้มช่วงเนี้ย
อ๋อแต่แต่ของต้มแต่ฟันอยู่
เห็นไหมครับ
อ่ะได้เลย อะไรนะ อะไร อ่ะได้ได้ได้ อ่ะได้เรียกเลยลูกใครช่องไหนเรียกเลยนะจ๊ะ
ครับ ครับ